สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก ที่ติดตามทาง YouTube ของเรานะครับ คลิปนี้ เรามาต่อด้วยการ โมสวิทชิ่งเพื่อ ปลดล็อก นะครับปลดล็อก switching ที่ปรับแรงดัน ต่ำกว่า 10 โวลต์แล้วตัดนะครับ เป็น switching ยี่ห้อ MeanWell นะครับ รุ่น SE 600-15 นะครับรุ่นนี้ สเปคเดิมๆจะปรับได้อยู่ที่ 11 ถึง 17 โวลต์นะครับ การ modify นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำไปก็คือเราโม ให้ได้แรงดันสูง ที่ประมาณ 26 โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับลงมาต่ำได้ 10 โวลต์นะครับ ซึ่งเราจะปรับต่ำกว่านั้น ไม่ได้ครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันจะมีโปรเทคนะครับ ถ้าต่ำกว่า 10 โวลต์แล้ว วงจรมันจะตัดการทำงานนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปลดโปรเทค นะครับทำให้เราสามารถปรับแรงดันได้ต่ำกว่า 10 โวลต์ นะครับเดี๋ยวผม จะมาแสดงให้ดูนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ แรงดันที่ ออกตอนนี้ก็คือ 13.59 นะครับ 13.59 โอเค ครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ นะครับนี่นะครับ ที่วอลลุ่ม ถ้าผมปรับเพิ่มโอเคนะครับมันก็เพิ่มนะครับ ถ้าปรับมาทางนี้มันก็จะต่ำลงเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะปรับให้มันต่ำกว่า 10 นะครับ ปรับให้ต่ำกว่า 10 จะสังเกตว่า วงจรมันจะตัดการทำงานนะครับ9 แล้วครับ ตัดไปแล้วครับ ตัดไปแล้วครับพอดีมันไวนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูใหม่ช้าๆ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ โอเคนะครับเมื่อกี้ผมหมุนขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับลงนะครับ จะหยุดอยู่ที่ประมาณ 10 โวลต์ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับลงไปเรื่อยๆ จะค่อยๆปรับนะครับ เมื่อกี้ปรับแรงไปหน่อยนะ นะครับ ปรับลงมาอีกนิดนึงนะครับ 10.1 10 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ 9 กว่าๆนี่ครับ ตัดแล้วครับ ตอนนี้แรงดันตัดไปแล้วนะครับทีนี้มาดูกันครับว่า เราจะโมตรงไหนนะครับ เราจะแก้ตรงจุดไหน นะครับ เพื่อให้สามารถ ปรับ ให้แรงดันต่ำกว่า 10 โวลต์ได้นะครับเรามาดูกัน
ครับ นี่ครับณจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับเราจะต้อง ต่อเข้าหากันนะครับเราก็จะสามารถปลดโปรเทค ของ switching รุ่นนี้ได้นะครับ นะครับ
บัดกรีเชื่อมขาเข้าหากันนะครับ คราวนี้ บัดกรีเชื่อมเข้าหากันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ติดหรือยัง เอาใหม่ ครับ บัดกรีเข้าหากันนะครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดู ใหม่นะครับ เรามาดูกันใหม่ครับ โอเคนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อปลั๊กหลุดครับ <laughs> ปลั๊กหลุดปลั๊กหลุด สักครู่นะครับ ปลั๊กไฟหลุด โอเค เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเสียบใหม่นะครับจะตั้งให้โวลต์มันเกิน10โวลต์ก่อนนะครับจะได้แสดงให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะครับเดี๋ยวผมปรับลงมาใหม่นะครับ ตอนนี้ 12.6 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยปรับลงนะครับ นี่นะครับค่อยปรับลง เห็นไหมครับตอนนี้ต่ำกว่า10แล้วนะครับวงจรยังทำงานอยู่ครับเห็นไหมครับ นะครับสามารถปรับลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ปรับได้อยู่ที่ประมาณ4โวลต์กว่าๆนะครับ 4.7 โวลต์นะครับสามารถปรับลงได้ครับ นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ